หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เดินเข้าไปสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ขบวนพาเหรด
โอ้ เวรกรรมลาดตระเวนแต่เช้าเลย อผสมเริ่มร้อง
พวกเราลาดตระเวนทำไม ไม่ต้องถามไม่ต้องแปลกใจ เราฝึกฝนอย่างหนักไม่หยุดพักที่ใด
เอาทหารของเราเกิดไกล
กองทหารของเรายิ่งใหญ่ หนึ่งสองสามสี่เดินเข้าไปสองสามสี่สวนสนามไปตามแนวตรง เดินเป็นแถวเรียงหนึ่งแนวตรง เราจะย่ำและเหยียบให้มันเรียบแนวธง
กองทหารของเรายิ่งยง
กองทหารของเรามั่นคง
ไงพวก ทำอะไรอยู่ ฝึกทหาร ฝึกด้วยได้เปล่า ได้สิ ในทำตามฉัน แต่ห้ามพูดในแถว มันผิดระเบียบของทหาร
อับลังพัน
ไปอีกทางดิ หันหน้าไป
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ อับลังพัน กองผสมหยุด
หมายถึงให้หยุด
กองผสมซ้ายหัน